Toyota Vios Gen สอง น้ำมันนองท่าน้ำมันนอง ตอนนี้แผงรั่ว แผงคอนเดนเซอร์รั่วน่าจะแผงแตก มันนองเลย น้ำมันนองเต็มเลย รั่วอย่างแรงครับรั่วอย่างแรง เกิดจากแล้วตะเข็บแตก ตะเข็บแตก แผงใหม่ ใส่ด้านล่าง Vios Gen สอง
อ่าแล้วขึ้นได้หมดเหรอหรือกันล็อก
กันล็อกกันล็อก ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องเติมยาแล้ว เครื่องทำงาน แตก ยาเรียบร้อยแล้วความร้อนอยู่ประมาณร้อยแปดสิบ โลที่สามสิบห้า โลสามสิบห้าโลไฮร้อยแปดสิบ ยาโอเคแล้ว หกแปด
อัดมาตัดนี่
เจ็ดองศาโอเคครับดับเครื่องแล้วเจ็ดจุดหกองศา เจ็ดจุดห้าดับเครื่องแล้วลงขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ เปลี่ยนแผงอย่างเดียวนี่คันนี้วิ่งไปสองแสนกว่ากิโลแล้ว Toyota Vios Gen สอง หน้าประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่เปลี่ยนแผงใหม่ ล้างคราบน้ำมันให้แล้ว น้ำมันกระจาย มาน้ำมันกระจาย นี่ล้างให้แล้วโอเค Vios Gen สอง